ว้าวเจอแล้วทุ่งดอกไม้สายเบล สายเบลอีกแล้วค่ะท่าน นี่พี่น้อง งามขนาด งามขนาด ให้บอ ให้บอมักที่สันมักค่ะ แม่พี่น้อง ถ้าอ่อนซ่อนเพิ่นเด้ งาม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  แซมอยู่กับเขามักกาเนี่ยแหละพี่น้อง มีแต่เพิ่น สวยมากนู่น นู่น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  สวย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  สวยไหม สวยไหมจ๊ะ สวยอยู่ผู้เดียวนะจ๊ะ เก้าโมงเช้า <laughs> เป็นเวลาเก้าโมงเช้าเว้ย งดงามมากจ้ะ งดงามอีหลีเลยจ้าเนี่ย <laughs> เรียกลอง เรียกลองอยากให้คนงามนำเด้ งามบ่จ้า นี่ที่ละ พัดพัดมา วางนี่แห้งงามพี่น้อง ทงอยู่ สวยอ่ะสวย สวยอ่ะ สวยมากดอกไม้สายแบวเด้อ เอิ่นว่า ทุ่งดอกไม้สายแบวเพราะว่าเป็นดอกเล็กแต่สวยมาก มันเป็นดอกดุสิตาเด้อค่ะนี่จังเป็นดอกอีหยังเดี๋ยวไปหาซื้อมาให้ก่อนจ้ะ ทุ่งอะไร ลาเวนเดอร์เมืองไทยบ่ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> ตั้งให้เอง ดอกไม้สายแบ้วเรา ทุ่งลาเวนเดอร์เมืองไทยด้วยจ้ะ สวยมาก สวยสวยสวยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ฝั่งนี้ก็มีจ้ะ สวยสวยสวย ฝั่ง สีม่วง เป็นเวิงไปเลย ตอนนี้ช่วงเสาหญ้าไอหัวงอก เพิ่นบ่ท่านได้บาน เพิ่นบานช่วงแรงๆเลยจ้ะหญ้าหัวงอก เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะจ๊ะ เกี่ยวข้าวเราก็มาเอาบรรยากาศ ดอกไม้ ในทุ่งนาสีสัน สดใสมาฝากด้วยจ้ะเด้อ ชมไปด้วยกัน เพราะว่ามันสวยผมมันแซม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 ไป ไม่กอเขามันกอเขาแล้วค่ะต้นเขา เขามากะ โอ้มากะมากะ สุดสวยสุดสวย นี่สุดสวยจ้ะ อ่าเป็นงาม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  ชม บริเวณ เป็นทุ่งพุ่นพุ่นพุ่นหอดสุดพุ่นพอจ้ะ เนี่ยออกมาข้างหลังข้าพเจ้า ก็สวยอยู่ ดอกเล็กอาจจะมองไม่เห็นชัดได้พี่น้องจ้า มองย้อนแสงกันแน่บ่เห็นคนไทยกันแน่บ่เห็นได้จากกาดกล่องไปทัว ขออภัยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเขาไปเขามาพี่น้องจ้า พักเลยมึง ไข่พักกระแย่งแต่กะบ่แมนได้จ้ะ จักเอิ่นซื้อพักอีหยัง ไปหูกะบอกมาในเด้อจ้ะ มันสวยอ่ะ <laughs> สีโปรดอีกแล้วครับท่าน สวยมากอ่ะ สวยสวยสวยคุณ เป็นดงเด้อจ้ะ เป็นดงเป็นดงเป็นดง เป็นอยู่น้ำ เจเจหน้าเขานี่แหละค่ะเขาบ่เกิดเกิดเพิ่นนี่แท่นจ้ะ อันแนวบ่ได้ปลูกเกิดเนาะ อันแนวปลูกเพิ่นก็บ่เกิดเขาก็ได้ เป็นกะว่างกะเว้นให้นี่พี่น้อง เป็นเขาวานด้วยจ้ะมันก็ได้ซ้ำนี่ก็ ดีเลยจ้ะ มันมีแห้งเห็ด เห็ดได้ซ้ำนี่ละพอได้กินจ้ะ สวยงามมากเด้อจ้ะเนี่ย สวยอ่ะ ใครไม่สวยดีฉันสวยค่ะบางทีล่ะ ดอกเพิ่น สุดยอด ดอกเล็กๆน่ารัก ดอก สีสันแอปเบล ดอกแอปเบลเด้นี่ดอกเล็กๆนี่นะ ตั้งชื่อให้เองด้วยค่ะดอกแอปเบล <laughs> ดอก ดอกน้อยๆเป็นตาฮักตาฮักนี่จ้าเต็มอยู่เนี่ย สวยมากเนี่ย สวยมากสวยมาก บรรยากาศดอกไม้ ในทุ่งนา ในนามาให้ชมจ้ะ มาให้ชมสวยๆ เป็นกระสวย ดอกเล็กๆกระสวยในแบบฉบับของเพิ่นด้วยจ้ะนี่ สวยมาก สวยเบิดจ้ะจะเป็นสีม่วงเจ้าของช่องว่าจ้ะ จ้าเอาไว้ซ้ำนี่ละจ้ะ <laughs> ไม่มีอะไร พามาชม ดอกไม้เล็กๆแต่น่ารักแอปเบลจ้ะ